สวัสดีนักเรียนชั้นปฐมศึกษาปีที่3เราก็จะมาเรียนกันต่อในหน่วยการเรียนรู้ที่3ในเรื่องของการค้นหาข้อมูลในวันนี้คุณครูก็จะมีวิดีโอมาให้นักเรียนดูเกี่ยวกับการค้นหาข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตเดี๋ยวเราไปดูกันเลยเราจะมาเรียนรู้การค้นหาข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตกันนะครับเราต้องรู้จักกันก่อนนะครับว่าอินเทอร์เน็ตคืออะไร อินเทอร์เน็ตก็คือเครือข่ายขนาดใหญ่ที่เชื่อมต่อคอมพิวเตอร์ไว้ด้วยกันทั่วโลกนั่นเองครับแต่ถ้าเราจะเข้าอินเทอร์เน็ตนั้นเราต้องมีโปรแกรมเพื่อเข้าสู่อินเทอร์เน็ตก่อนโปรแกรมนั้นมีชื่อว่าเว็บเบราว์เซอร์นั่นเองครับเว็บเบราว์เซอร์คือเครื่องมือที่ทําให้เราเข้าถึงเว็บไซต์ของที่อยู่ของข้อมูลที่เราต้องการได้ซึ่งเว็บเบราว์เซอร์เปรียบเสมือนประตูสู่โลกแห่งการค้นหาข้อมูลนั่นเองครับครูจะยกตัวอย่างเว็บเบราว์เซอร์นะครับ อย่างเช่น Google Chrome, Mozilla Firefox, Microsoft Edge และ Safari เรามาดูส่วนประกอบของเว็บเบราว์เซอร์ที่คุณครูยกตัวอย่างนั่นคือ Google Chrome นั่นเองครับว่ามีอะไรบ้างปุ่มย้อนกลับปุ่ม refresh แถบที่อยู่หรือว่า address bar และส่วนสุดท้ายก็คือพื้นที่แสดงเนื้อหานั่นเองครับ ต่อไปนะครับจะเป็นวิธีการค้นหาข้อมูลที่เป็นแบบวิดีโอนะครับครูขอยกตัวอย่างจากเว็บไซต์ YouTube นะครับก่อนที่เราจะเข้าสู่อินเทอร์เน็ตเราต้องไปที่เว็บเบราว์เซอร์ก่อนซึ่งครูจะเลือก Google Chrome ดับเบิลคลิกเข้าไปครับเริ่มต้นนะครับให้เราคลิกไปที่ช่องค้นหาให้เราเริ่มพิมพ์คำว่า YouTube ได้เลยครับเมื่อพิมพ์เสร็จแล้วนะครับกดปุ่ม Enter ครับ จากนั้นนะครับเราจะเข้าสู่เว็บไซต์ YouTube นั่นเองครับเราสามารถดูที่อยู่ของเว็บไซต์ YouTube เต็มๆได้ที่นี่นะครับถ้านักเรียนต้องการค้นหาวิดีโอที่นักเรียนสนใจนักเรียนสามารถพิมพ์ลงในช่องค้นหาตรงนี้ได้เลยนะครับยกตัวอย่างเช่นครูจะค้นคำว่าพับไดนโนเสาร์กระดาษเมื่อพิมพ์เสร็จแล้วนะครับ เราก็สามารถกดปุ่ม enter หรือว่ากดปุ่มค้นหาได้เลยนะครับจากนั้นนะครับ YouTube ก็ได้แสดงวิดีโอที่เกี่ยวกับพับไดนโนเสาร์กระดาษนั่นเองครับมีให้เราเลือกเยอะเลยใช่ไหมครับนักเรียนสามารถเข้าชมวิดีโอโดยการคลิกที่วิดีโอที่นักเรียนสนใจได้เลยนะครับเห็นไหมครับนักเรียนเรามีวิดีโอในการสอนพับไดนโนเสาร์เยอะเลยใช่ไหมครับแบบนี้ก็ไม่ยากเลยใช่ไหมเราก็สามารถพับตามถ้าไม่ทัน เราก็สามารถกดย้อนกลับได้นะครับเราสามารถใช้ปุ่มบนแป้นพิมพ์เพื่อควบคุมการเล่นคลิปวิดีโอได้เช่นกดปุ่ม s p Space BAR เพื่อหยุดเล่นคลิปชั่วคราวเมื่อต้องการให้วิดีโอเล่นต่อก็ต้องกดปุ่ม Space bar อีกครั้งครับเรามาดูประโยชน์ของการใช้ Youtube กันนะครับซึ่งเราสามารถค้นหาข้อมูลหรือความรู้ต่างๆที่เราสนใจได้เลยนะครับยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราอยากรู้วิธีการทำอาหารเราก็สามารถพิมพ์ค้นหาคำว่าวิธีการทำอาหารได้เลยครับเห็นไหมครับการค้นหาวิธีการทำอาหารแค่นี้ไม่ยากเลยใช่ไหมมีอาหารหลายอย่างให้เราเลือกทำได้เลยนะครับเรารู้ประโยชน์จากการค้นหาข้อมูลจาก YouTube แล้วนะครับนักเรียนคิดว่า you tube มีโทษต่อเราไหมครับ นักเรียนคิดถูกแล้วนะครับถ้าเราใช้มากเกินไปก็อาจจะเสียสุขภาพของเราได้ยกตัวอย่างเช่นการนอนดึกหรือว่าการที่เราดู y YouTube นานๆก็จะทำให้เราเสียสายตาได้นะครับฉะนั้นเราต้องแบ่งเวลาให้ดีและแบ่งเวลาที่จะช่วยเหลือพ่อคุณแม่ด้วยนะครับปกติถ้านักเรียนต้องการค้นหาข้อมูลต่างๆที่เราสนใจนักเรียนมีวิธีการค้นหาข้อมูลได้อย่างไรครับใช่แล้วนะครับ นักเรียนอาจจะหาความรู้จากหนังสือในห้องสมุดก็ได้และเราก็ยังมีอินเทอร์เน็ตที่มีแหล่งความรู้อยู่มากมายให้เราค้นหาซึ่งเครื่องมือในการค้นหาข้อมูลบนโลกอินเทอร์เน็ตจะมีอยู่หลากหลายโปรแกรมที่ช่วยให้เราค้นหาข้อมูลเราเรียกว่าเซิร์ชเอนจินนั่นเองครับนักเรียนรู้จักโปรแกรมการค้นหาข้อมูลหรือโปรแกรมค้นหาเซิร์ชเอนจินอะไรบ้างครับใช่แล้วนะครับ Google นั่นเอง ซึ่งนักเรียนหลายคนคงเคยได้ยินหรือว่าเคยใช้กันมาบ้างแล้วนะครับนอกจากนี้ยังมี Bing Dad d u c k d u c k g o ที่นักเรียนสามารถนำไปทดลองใช้ได้เลยนะครับการค้นหาข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตนั้นจะมีข้อมูลอยู่มากมายรอให้เราไปค้นหาแล้วใช้ประโยชน์เพื่อการเรียนรู้และเพื่อใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้นั่นเองครับเดี๋ยวเรามาลองค้นหาข้อมูลด้วย Search Engine จากเว็บไซต์ Google กันนะครับ ให้เราเข้าไปที่เว็บไซต์ Google ไปที่ www.google.com นะครับจากนั้นกด Enter ครับไปที่ช่องค้นหาครับครูจะค้นหาคำว่าขอนแก่นนะครับจากนั้นนะครับกดปุ่ม Enter ครับจากนั้นนักเรียนก็จะปรากฏผลการค้นหาซึ่งมีเยอะมากเลยใช่ไหมครับ ใช่แล้วนะครับนักเรียนในโลกของอินเทอร์เน็ตมีข้อมูลที่มากมายมีเรื่องราวที่จริงบ้างหลอกเราบ้างก็มีนักเรียนควรรู้จักที่อยู่ของเว็บไซต์หรือที่มีชื่อว่า URL นั่นเองครับครูจะแนะนำนะครับว่าเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือของเราก็คือ,อ w w w k c o n c e n g o t h ตรงนี้นะครับนักเรียนลองสังเกตนะครับว่าทำไมนามสกุลของเว็บไซต์ไม่เป็น .com ครูจะอธิบายให้นักเรียนฟังเพิ่มเติมนะครับ .go.th นั่นมาจาก Government Thailand นั่นเองครับซึ่งถ้าแปลเป็นไทยนะครับก็คือองค์การหรือหน่วยงานราชการของประเทศไทยนั่นเองครับยกตัวอย่างคำลงท้ายของ URL นะครับ .go.th.gov ก็คือหน่วยงานของทางราชการนะครับ .com.co.th ก็คือเป็นหน่วยงานของเอกชน .edu.ac.th ก็คือหน่วยงานทางการศึกษา และ .org ก็คือหน่วยงานขององค์กรที่ไม่แสวงหาผลกำไรนั่นเองครับครับนักเรียนหลังจากที่เราค้นหาข้อมูลแล้วเราต้องรู้จักเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือด้วยนะครับต่อไปนะครับเราจะมาดูส่วนประกอบของผลการค้นหาของเรานะครับซึ่งเราใช้คำค้นที่ว่าล้อจาก,การยานนั่นเองครับในส่วนนี้นะครับจะเป็นส่วนตัวเลือกของการค้นหาหรือว่าเราจะเลือกใช้รูปแบบในการค้นหายกตัวอย่างเช่นภาพแผนที่ หรือว่าวิดีโอนั่นเอ,เองครับซึ่งการค้นหาแต่ละครั้งเราอาจจะเจอโฆษณาเข้ามาด้วยนะครับเรามาดูผลการค้นหาข้อมูลของเรานะครับผลลัพ์ที่สัมพันธ์กับคําค้นมากที่สุดจะอยู่ทางด้านบนนะครับต่อไปนะครับเรามาดูผลการค้นหาเพิ่มเติมหรืออาจจะแสดงเป็นเลขหน้าหรือคําว่ามก็ได้นะครับ การค้นหาข้อมูลของเราแต่ละครั้งบางครั้งโปรแกรมค้นหาอาจช่วยแนะนำคำค้นเพิ่มเติมให้เราได้นะครับในส่วนต่อไปนะครับจะเป็นแถบทางด้านขวามือโปรแกรมค้นหาอาจจะสรุปข้อมูลที่เกี่ยวข้องหรือแสดงโฆษณานะครับซึ่งโปรแกรมการค้นหาแต่ละโปรแกรมก็อาจจะแตกต่างกันได้นะครับเรามาดูในส่วนนี้นะครับโปรแกรมค้นหาข้อมูลจะจดจำประวัติการค้นหาของเราทั้งหมด เพื่อให้ผลการค้นหาครั้งต่อไปได้เร็วขึ้นตรงตามความต้องการของเรามากขึ้นนั่นเองครับใช่แล้วนะครับแบบนี้คนอื่นก็สามารถรู้ได้ว่าเราค้นหาอะไรล่าสุดนั่นเองครับซึ่งการค้นหาข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตอาจมีเว็บไซต์ที่ให้ข้อมูลไม่เป็นความจริงหรือข้อมูลที่ทําให้ไม่สบายใจนะครับยกตัวอย่างเช่นความรุนแรงต่างจากภาพนิ่งหรือภาพวิดีโอก็ตามความน่ากลัวเช่นภาพอุบัติเหตุต่าง การกลั่นแกล้งกันทางสังคมออนไลน์หรือว่าการติดต่อจากคนที่เราไม่รู้จักนะครับเดี๋ยวเรามาสรุปความรู้ที่ได้กันนะครับอินเทอร์เน็ตก็คือเครือข่ายขนาดใหญ่ที่เชื่อมต่อคอมพิวเตอร์ไว้ด้วยกันทั่วโลกใอินเทอร์เน็ตมีความรู้มากมายสามารถเข้าถึงได้ทุกที่ทุกเวลาเช่นกันครับความรู้ในอินเทอร์เน็ตจะอยู่บนเว็บไซต์นะครับที่อยู่เว็บไซต์หรือ URL Universal Resource Locator นั่นเองครับหรือเราจะเรียกว่าเว็บแอดเดรสครับ เว็บเบราว์เซอร์เป็นโปรแกรมสำหรับเข้าถึงเว็บไซต์ต่างๆตัวอย่างเว็บเบราว์เซอร์เช่น Google Chrome, Microsoft Edge, Mozilla Firefox หรือว่า Safari นั่นเองครับเว็บเบราว์เซอร์ที่อยู่บนสมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ตจะมีองค์ประกอบคล้ายกันแต่ตำแหน่งของปุ่มบนหน้าจออาจจะแตกต่างกันนะครับโปรแกรมค้นหาข้อมูลหรือที่เรียกว่า Search Engine นะครับยกตัวอย่างเช่นที่เราค้นหากันมาแล้วก็คือ Google ยังมี DuckDuckGo, Bing ให้เราสามารถค้นหาข้อมูลได้อีกนะครับ ส่วนประกอบของผลการค้นหาเช่นเว็บไซต์ที่มีข้อมูลที่เกี่ยวข้องผลการค้นหาเพิ่มเติมคำค้นที่เกี่ยวข้องหรือว่าโฆษณาเองครับหากพบสิ่งที่ทำให้นักเรียนไม่สบายใจในขณะใช้งานอินเทอร์เน็ตนักเรียนควรทำอย่างไรครับการค้นหาบนอินเทอร์เน็ตอาจจะเจอข้อมูลต่างๆที่ทำให้นักเรียนไม่สบายใจเช่นภาพรุนแรงภาพที่ไม่เหมาะสมการติดต่อจากคนที่เรารู้จักให้เราปรึกษาผู้ปกครองหรือคุณครูได้เลยนะครับ เป็นไงกันบ้างเอ่ยได้ดูวิดีโอเกี่ยวกับการค้นหาข้อมูลไปแล้วทีนี้เราก็มาทำการบ้านกันเลยการบ้านในวันนี้นักเรียนค้นหาข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตโดยเลือกหัวข้อที่กำหนดหนึ่งเรื่องแล้วเขียนวิธีทำตามหัวข้อที่นักเรียนเลือกลงในกระดาษและวาดภาพประกอบตกแต่งให้สวยงามครูก็จะมีหัวข้อนักเรียนเลือกอยู่สองเรื่องก็คือ วิธีทำอาหารวิธีประดิษฐ์สิ่งของเลือกหัวข้อใดหัวข้อหนึ่งเพียงหัวข้อเดียวยกตัวอย่างเช่นเลือกวิธีทำอาหารนักเรียนสามารถค้นหาวิธีการทำอาหารที่นักเรียนชอบเช่นต้มยำข้าวผัดหรือเมนูอาหารอื่นๆที่นักเรียนสนใจจากนั้นให้เขียนวิธีการทำอาหารที่นักเรียนเลือกมาลงในกระดาษ และวาดภาพประกอบตกแต่งให้สวยงามหรือใครเลือกอีกหัวข้อหนึ่งก็คือวิธีการประดิษฐ์สิ่งของให้เราค้นหาการประดิษฐ์สิ่งของมาหนึ่งอย่างที่เราสนใจจากนั้นเขียนขั้นตอนการประดิษฐ์สิ่งของลงในกระดาษและวาดภาพประกอบตกแต่งให้สวยงามนักเรียนเลือกทำเพียงหัวข้อเดียวจากค้นหาข้อมูลจาก Google, หรือจาก YouTube ก็ได้เช่นกันเมื่อทำงานเสร็จแล้วอย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ลงในกระดาษด้วยแล้วถ่ายรูปก,การบ้านสมเข้ามาที่ Classroom สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้สวัสดีครับ